ถ้าเป้าหมายในชีวิตของทุกท่านอยากมีอิสระและไม่มีปัญหาทางด้านการเงินเลยตลอดชีวิต แล้วจะมีธุรกิจแบบไหนล่ะคะ ที่จะช่วยให้กับมนุษย์ยุคปัจจุบันยุค 5G นี้ได้นะคะ และธุรกิจรูปแบบไหนล่ะคะ ที่เป็นธุรกิจที่เรียกว่าน่าลงทุนทำที่สุดนะคะ แล้วยังเปิดโอกาสให้กับทุกชนชั้นทุกสาขาอาชีพ ได้มีโอกาสทำได้อีกด้วยนะคะ ประชากรบนโลกใบนี้นะคะ 80% ค่ะ ไม่ใช่นักขาย ไม่ชอบขายแล้วก็ไม่ชอบถูกขายด้วยนะคะ ซึ่งถ้ากุ้งพูดไปแล้วนะคะ ทุกคนจะต้องประหลาดใจอย่างแน่นอน ธุรกิจแบบนั้นก็คือธุรกิจเครือข่ายหรือ MLM นั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถที่จะสร้างรายได้ทวีคูณแบบไร้ขีดจำกัดให้กับมนุษย์ปุถุชนธรรมดาที่มีรายได้ ต่ำนะคะ แล้วก็ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาใดๆทั้งสิ้นนะคะ สามารถที่จะสร้างรายได้แบบทวีคูณ และก็มั่งคั่งร่ำรวยในธุรกิจเครือข่ายนี้ได้นะคะ และคำว่าเครือข่ายนะคะ ใครๆได้ฟังแล้วนะคะ ก็จะร้องยี้แทบทุกคนนะคะ เพราะทุกคนคิดว่ามันไม่มีรายได้จริงหรอก มันหลอกลวง มันเป็นมันนี่เกมนะคะ มันเป็นแชร์ลูกโซ่นะคะ กุ้งจะบอกว่านะคะ เดี๋ยวนี้ยุคนี้นะคะ ในต่างประเทศ งานเครือข่ายเป็นงานที่ตอบโจทย์มากๆ และคนบนโลกใบนี้เรียกว่าทำกันเยอะมากๆนะคะ ซึ่ง ถ้าเราไม่รู้เราก็จะกลัวนะคะ เพราะฉะนั้นกุ้งแนะนำให้ทุกคนนะคะ ศึกษาเรียนรู้นะคะ ว่าเครือข่ายคืออะไรกันแน่ ทำไมถึงได้ปฏิเสธมันทั้งที่ โจทย์ของชีวิตนะคะ คำตอบของชีวิตที่จะได้จากธุรกิจนี้คือความมั่งคั่งร่ำรวย และเราเรียกว่าเกษียณรวยเกษียณเร็วนะคะ สามารถที่จะหยุดทำแล้วมีรายได้นะคะ Passive Income อย่างที่ทุกคนเคยได้ยินกันมานะคะ ก็แปลว่าคือหยุดทำแล้วมีรายได้นั่นเองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะไปศึกษาเรียนรู้ให้แน่ใจให้แน่ชัดนะคะ ว่าคำว่าเครือข่ายมันสามารถที่จะช่วยเราได้จริงๆหรือไม่นะคะ